และนี่ก็คือ vivo วาย สาม สาม เอส สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากทางค่าย vivo แต่ก่อนที่เราไปรับชมคลิป มาดูกันหน่อยว่าจุดเด่นของเจ้าตัวนี้มันมีอะไรกันบ้าง อย่างแรกก็คือในเรื่องของกล้องหลักนั่นเองที่ให้ความละเอียดมามากถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซล ส่วนเรื่องของงานวิดีโอก็ยังมีระบบกันสั่นแบบ อี ไอ เอส มาให้เราใช้งานด้วย ต้องบอกว่างานวิดีโอนี้คือนิ่งๆ เทพๆกันเลยทีเดียวสองก็คือในเรื่องของแรมกับ ROM นะครับ รุ่นนี้ให้แรมมาที่ แปด กิกะไบต์ นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ROM ให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แล้วในส่วนของ แรม นะครับ รุ่นนี้ก็ยังมีฟังก์ชัน Extended RAM นะครับ นั่นก็คือการที่เราเนี่ยไปดึงพื้นที่ของ ROM มาแปลงเป็นแรมนั่นเอง ซึ่งรุ่นนี้ก็สามารถแปลงได้ถึง สี่ กิก นะครับ เท่ากับว่าตัวเครื่อง แรม แปด ดึงพื้นที่ของ ROM มาอีก สี่ เท่ากับว่าเราได้ใช้งานในส่วนของ แรม เนี่ย สิบสอง กิกกันเลยทีเดียว ต้องบอกว่าการสลับแอปไปมาเนี่ยสามารถทำได้อย่างลื่นไหลมากๆ และถ้าหากว่าใครยังไม่รู้จักกับ vivo วาย สาม สาม เอส นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาชมรีวิวจัดเต็มกันได้เลย สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวสินค้ามาใหม่จากทางค่าย vivo นะครับ วันนี้อยู่กับเจ้าตัว vivo วาย สาม สาม เอส นะครับ เพิ่งเปิดตัวมาแบบสดๆร้อนๆเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันที่อุปกรณ์ภายในกล่องกันก่อนเลยนะครับ ดูซิว่าเขาให้อะไรเรามาบ้างนะครับ ภายในกล่องเล็กจะมีเคสนะครับ แล้วก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะ ในส่วนของเคสเนี่ยจะเป็นงาน ที พี ยู ใสนะครับ แบบนิ่ม ตัวนี้ไม่กัดขอบนะ ต้องบอกไว้ก่อน ภายในกล่องใหญ่มีอะไรกันบ้างเอ่ย โอ้โห ต้องบอกว่าให้มาแบบครบครัน ครบทุกอย่างเลยนะเนี่ย มาดูกันที่อะแดปเตอร์หัวชาร์จกันหน่อยนะครับ อะแดปเตอร์เนี่ยให้มาแบบหัวใหญ่มากๆ การจ่ายไฟสูงสุดนะครับสำหรับอะแดปเตอร์ตัวนี้อยู่ที่ เก้า โวลต์ สอง เอ นะครับ หรือประมาณ สิบแปด วัตต์นั่นเอง ชิ้นต่อมานะครับ มาดูกันหน่อยจะเป็นสาย ยู เอส บี นะครับ สาย ยู เอส บี เนี่ยตัวนี้เป็นพอร์ต Type C นะครับ จะเป็นแบบ A to C นะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีหูฟัง Small Talk นะครับ ตัวนี้เป็นแจ็ค สามจุดห้า นะ อ่า รูปทรงนี้ต้องบอกว่าสวยงามมากๆนะครับ ด้านล่างสุดเลยเนี่ยจะเป็นเข็มจิ้มซิมนะครับ ในส่วนของฟิล์มกันรอยเนี่ย ตัวนี้เขาติดมาให้บนหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกว่าอุปกรณ์ accessory ทุกอย่างนี่คือให้มาพร้อมใช้งานเลยเพื่อนๆ โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของคะแนน AnTuTu กันก่อนเลยนะฮะอ่ะคะแนนรวมนะครับ สองแสนสองหมื่นหนึ่งพันหกสิบสาม คะแนนนะครับ คะแนนของ ซี พี ยู เนี่ย ห้าหมื่นสี่พันยี่สิบเก้า คะแนน คะแนนของ จี พี ยู เนี่ย ห้าหมื่นสี่พัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คะแนนนะครับ ดูกันที่สเปคตัวเครื่องกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ เริ่มจากน้ำหนักของตัวเครื่องสำหรับ vivo วาย สามสาม เอส ตัวนี้นะครับ ขนาดของน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง กรัมนะครับ ถือว่าเป็นขนาดที่ไม่หนักเลยนะ ส่วนในเรื่องของความหนาความบางเนี่ยตัวนี้ก็ดีไซน์ได้ค่อนข้างบางนะครับ อยู่ที่ แปด มิลลิเมตรเท่านั้นเอง แล้วก็ในเรื่องของการดีไซน์เนี่ยผมต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้ดีไซน์พรีเมียมมากเพื่อนๆ เรามาดูกันที่ด้านหลังของตัวเครื่องกันก่อนนะครับ ผิวของวัสดุเนี่ยจะเป็นงานด้านนะครับ แล้วมันก็จะมีประกายเพชรระยิบระยับทั่วฝาหลังไปหมดเลย ซึ่งเวลาที่เรา ขยับไปขยับมาแบบนี้เพื่อนๆเห็นไหมอ่ามันมีความเล่นแสงเล่นสีนะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ ซึ่งสีที่ผมเห็นเนี่ยจะมีสีฟ้าเนาะ แล้วเวลาที่เราค่อยๆขยับไปแบบนี้ก็จะกลายเป็นสีส้มๆชมพูชมพูประมาณนี้เพื่อนๆ เหมือนกับประมาณว่าเป็นส่วนผสมของพวกสีสายรุ้งประมาณนี้เลยนะ เออ ให้ความรู้สึกว่าพรีเมียมนะครับ ที่สำคัญเลยการดีไซน์แบบนี้เวลาที่เราจับเนี่ยคือมันไม่เป็นรอยนิ้วมือนั่นเองเพื่อนๆนะ ไม่ใส่เคสนี่ก็ไม่เห็นรอยนิ้วมือนะครับ มาดูกันในส่วนของโมดูลกล้องกันหน่อย สำหรับโมดูลกล้องนะครับจะเป็นทรงลักษณะสี่เหลี่ยมนะครับ เกือบจะผืนผ้านะ แต่ว่ามันจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมอ้วนๆหน่อยเนาะ มีกล้องให้ใช้งานทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ความละเอียดสูงสุดของกล้องหลักเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลเลย แล้วก็จะมีแฟลช แอล อี ดี อยู่ด้านล่างนะครับ มาดูกันที่ปุ่มแล้วก็พอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันหน่อยเพื่อนๆ เริ่มจากด้านล่างตัวเครื่องแล้วกันนะครับ ฝั่งซ้ายมือสุดเลยจะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า นะครับ ตามมาด้วยไมค์สนทนา ตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จนะครับ ตัวนี้เป็นพอร์ต Type C นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยลำโพง ฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยจะมีปุ่ม volume บวก volume ลบ แล้วก็จะเป็นปุ่ม power ซึ่งปุ่ม power ของเขาเนี่ยจะเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วย ส่วนด้านบนของตัวเครื่องจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ รุ่นนี้สามารถใส่ได้แบบ สาม สล็อตนะ นั่นก็คือ สอง ซิมนาโนบวกกับ หนึ่ง Memory Card นั่นเอง ค่อนข้างดีนะครับ คือบางรุ่นเนี่ยมันจะได้แบบ Hybrid Slot เนาะ แต่ว่าตัวนี้ก็ได้แบบ สาม สล็อตเลย ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยไม่มีปุ่มแล้วก็พอร์ตใดๆนะครับ มาดูกันในส่วนของหน้าจอกันบ้างนะครับ สำหรับ vivo วาย สามสาม เอส ตัวนี้ชนิดของหน้าจอใช้เป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี เพื่อนๆ สีสันของหน้าจอนี่ต้องบอกว่าสว่างสดใสดีมากๆ ขนาดของหน้าจอนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ หกจุดห้าแปด นิ้วนะครับ ถือว่าเป็นขนาดที่กำลังพอดีเลย ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไป ส่วนในเรื่องของความละเอียดหน้าจอนะครับ รุ่นนี้ดีมากๆ แน่นอนว่าในเรทราคานี้คุณจะได้หน้าจอที่เป็นความละเอียด Full เอช ดี Plus อย่างแน่นอนนะครับ เวลาที่เราดูคอนเทนต์เนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่ามันได้อรรถรสที่ดีมากๆเพื่อนๆ เนื่องจากว่าจอรุ่นนี้ให้สีสันที่ค่อนข้างสว่างสดใสนะครับ เวลาที่เราดูพวก YouTube เนี่ย ก็ให้อรรถรสที่ดีมากๆเลย หรือถ้าจะเป็นการเล่นแอป TikTok นะครับ ก็สามารถเล่นได้แบบเต็มตานะฮะ สีสันของหน้าจอนี่คือดีมากๆ มาดูกันที่อัตรา refresh rate ของหน้าจอกันหน่อยนะครับสำหรับรุ่นนี้ให้มาที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ เป็นระดับเริ่มต้นเท่านั้นนะ จริงๆแล้วใน rate ราคาประมาณเกือบ แปดพัน เนี่ย คือมันต้อง เก้าสิบ เฮิร์ตซ์แล้วป่ะ <laughs> ให้ หกสิบ เฮิร์ตซ์มาเนี่ยผมถือว่าอาจจะน้อยไปสักนิดนึงนะครับ ในส่วนของพื้นที่การแสดงผลของหน้าจอถ้าเทียบกับตัวเครื่องแล้วเนี่ย ตัวนี้จะอยู่ที่ เก้าสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆ ส่วนความหนาแน่นของพิกเซลจอนะครับ รุ่นนี้จะอยู่ที่ สี่ร้อยหนึ่ง พี พี ไอ นะครับ ในส่วนของ multi-touch นะครับ รุ่นนี้สามารถสัมผัสบนหน้าจอพร้อมกันได้สูงสุดจะอยู่ที่ สิบ จุดนะครับ สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้แล้วนะครับ การแสดงผลบนหน้าจอของเขายังได้รับมาตรฐาน Color Gamut อีกต่างหากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าสีบนหน้าจอจะไม่เพี้ยนอย่างแน่นอน มาดูกันที่เรื่องของ ซี พี ยู กันบ้างนะครับ สำหรับรุ่นนี้เลือกใช้ชิปเซตเป็นของ MediaTek Helio จี แปดสิบ นะครับ สำหรับรุ่นนี้ความเร็ววิ่งอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ในส่วนของชิปเซตเนี่ยสถาปัตยกรรมจะอยู่ที่ สิบสอง นาโนเมตรนะครับ ซึ่งในส่วนของ ซี พี ยู ตัวนี้การทำงานของเขาจะเป็นแบบ แปด หัวหรือว่า แปด คอนั่นเอง สอง หัวใหญ่ที่เอาไว้ประมวลผลเกี่ยวกับพวกกราฟิกหนักๆ เกี่ยวกับพวกเกมเนี่ยจะเป็นตัว Cortex เอ เจ็ดห้า สอง หัวนะครับ อีก หก หัวเล็กที่เอาไว้ประมวลผลในเรื่องของการใช้งานทั่วไป จะเป็น Cortex เอ ห้าห้า ทั้ง หก หัวเลย ส่วนการ์ดจอนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ Mali จี ห้าสอง เอ็ม ซี สอง นะครับ มาดูกันในส่วนของ แรมกับ ROM กันบ้างเพื่อนๆ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ได้แรมมาถึง แปด กิกนะ โอ้โห จะบอกว่าให้มาเยอะมากๆ และในส่วนของ แรม นะครับ เขาก็ยังมีฟังก์ชันพิเศษนะครับ นั่นก็คือ Extended RAM นะครับ ไปดึงพื้นที่ของ ROM นะครับ มาแปลงเป็นแรมนั่นเอง ซึ่งรุ่นนี้ก็สามารถแปลงได้ถึง สี่ กิกนะครับ บวกกับของเดิมที่มาพร้อมกับตัวเครื่องเนี่ย แปด กิก รวมเป็น สิบสอง กิก สามารถใช้งานฟังก์ชันทุกอย่างภายในตัวเครื่องเนี่ยได้อย่างลื่นไหลนะครับ การที่มีแรมเยอะๆมันดียังไง มันดีตรงที่ว่าเราสามารถเปิดแอปพลิเคชันและหลายแอปได้พร้อมๆกันนะครับ แล้วก็สลับแอปไปมา ไลน์ไปเฟซ เฟซไป YouTube YouTube กลับมา TikTok หรือจะสลับไปเล่นเกม สามารถทำได้อย่างลื่นไหลนะครับ สลับแอปไปมาโดยที่ตัวเครื่องเนี่ยไม่มีอาการหน่วงหรือว่าสะดุดใดๆทั้งสิ้น และในส่วนของ ROM เนี่ยมาพร้อมกับ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ถ้าพื้นที่การใช้งานไม่เพียงพอเพื่อนๆสามารถซื้อ micro เอส ดี card มาใส่เพิ่มเติมทีหลังได้นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็รองรับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่ง เทราไบต์เลยเพื่อนๆ ในส่วนของเวอร์ชัน Android นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด นะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดณเวลานี้แล้ว แล้วก็มีการครอบทับด้วย Funtouch โอ เอส สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ในส่วนของ Wi-Fi นะครับ รุ่นนี้ก็รองรับได้ทั้งสองความถี่เพื่อนๆ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ก็รองรับ Wi-Fi ห้าจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ก็รองรับเช่นเดียวกันนะครับ มาดูกันในส่วนของกล้องกันหน่อยนะครับ ขออนุญาตเริ่มจากกล้องหน้าละกัน สำหรับกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ ใครเป็นสายเซลฟี่ต้องบอกว่าไม่มีผิดหวังเพื่อนๆผมไป test มาเนี่ยต้องบอกว่าเด่นในเรื่องของ beauty นะครับสำหรับแบรนด์นี้ ส่วนกล้องหลังก็ให้มาใช้งานทั้งหมด สาม ตัวนะครับ เรามาดูกันที่กล้องหลักกันก่อน กล้องหลักเนี่ยให้ความละเอียดมามากถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด ที่เด็ดของเขานั่นก็คือมีระบบการสั่นแบบ อี ไอ เอส มาให้เราใช้งานด้วยในส่วนของงานวิดีโอนะครับ ตัวที่สองจะเป็นเลนส์ bokeh นะครับ ตัวนี้ความละเอียดจะอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลนะครับ ตัวที่สามเนี่ยจะเป็นเลนส์ macro ความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าจะให้พูดสักนิดนึงนะ เสียดายนิดนึงตรงที่เขาไม่ใส่เลนส์วายมาให้อ่ะ จริงๆแล้วใน rate ราคาประมาณเกือบ แปดพัน คือมันจะต้องมีเลนส์วายแล้วใช่ปะอ่า อันนี้น่าเสียดายนิดนึง คือต้องบอกว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยคือหลายๆแบรนด์นะครับเขาก็ไม่ค่อยใส่เลนส์วายมาให้นะ อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของราคาชิปเซ็ตด้วยนะครับที่มันขาดตลาดและราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะคะและหลายแบรนด์เขาก็อาจจะตัดฟังก์ชันโน่นนี่นั่นออกไปนิดหน่อยนะครับ มาดูกันในส่วนของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้ให้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ แต่ว่าตัวเครื่องของเขาเนี่ยรองรับชาร์จเร็วด้วยนะ ซึ่งรุ่นนี้ก็รองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ สิบแปด วัตต์นะครับ ในส่วนของระบบ Security นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นการปลดล็อกด้วยใบหน้านะครับ หรือว่าจะเป็นการปลดล็อกด้วยลายนิ้วมืออยู่ในข้างตัวเครื่องก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะครับ มาดูกันที่การถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันบ้างนะครับ ขออนุญาตเริ่มจากกล้องหน้าแล้วกันสำหรับกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ สามารถถ่ายได้ สอง แบบ นั่นก็คือการถ่ายแบบปกติแล้วก็การถ่ายแบบ bokeh นั่นเองนะฮะ ซึ่งการถ่ายทั้งสองแบบนี้นะฮะ ข้อดีของรุ่นนี้นั่นก็คือ Beauty นะครับ สามารถปรับค่าความเนียนได้ และที่สำคัญเนี่ยสามารถปรับรูปแบบของใบหน้าได้ด้วย ถ้าใครหน้าใหญ่ๆ อะไรแบบนี้สามารถปรับให้เรียวลงนะฮะ ให้มันกระชับลงหน้าจะได้ดูผอม ปรับดวงตาได้ ปรับจมูก ปรับปาก ต้องบอกว่าปรับได้ทุกส่วนบนใบหน้าเลยเพื่อนๆ และจากการที่ไปลอง test มานะครับ สีสันความสว่างของภาพเนี่ยระหว่างการถ่ายแบบ bokeh และการถ่ายแบบปกติ สีสันเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันมากๆ และข้อดีก็คือปกติแล้วการถ่าย bokeh บางรุ่นบางยี่ห้อไม่สามารถปรับค่าความเนียนของผิวได้ แต่ว่ารุ่นนี้สามารถปรับค่าความเนียนของผิวได้ เพราะฉะนั้นแล้วถึงแม้ว่าคุณจะถ่าย bokeh แต่เขาก็ปรับค่าผิวหน้าของเราเนี่ยให้มีความเนียนให้มีความสว่าง โอ้โห ต้องบอกว่าถ่ายออกมาแล้วสวยงามมากๆ มาดูกันที่การถ่ายรูปด้วยกล้องหลังกันบ้างนะครับ ขออนุญาตพามาดูกันที่ฟังก์ชัน ห้าสิบ ล้านพิกเซลกันก่อนเลย ถ้าใครต้องการรูปภาพที่มีความละเอียดเยอะๆนะครับ ต้องการขอบรูปภาพอะไรแบบนี้นะ ฟังก์ชัน ห้าสิบ ล้านพิกเซลสามารถช่วยเพื่อนๆได้ ซึ่งจากการที่ผมได้ไปลอง test มานะครับในการถ่ายรูปโรงเรียนแล้วเนี่ย ตอนแรกผมกะว่าจะลองมาถ่ายที่ตัวอักษรนะครับ พอเวลาถ่ายปุ๊บเนี่ย โอ้โห เห็นพลังงานบางอย่าง โอ้ยไม่ใช่นะฮะ ไปเจอน้องคนหนึ่งกำลังมองผมอยู่ระหว่างการถ่ายทำรีวิวนะครับ ซึ่งจากการที่ผมได้ไปลองซูมดูรายละเอียดมาแล้วเนี่ย ตัวหนังสือเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ แต่ว่าก็ไปเห็นน้องด้วยแหละนะฮะ จากการที่บอกว่าอยู่ไกลกันมากๆ แต่พอเวลาซูมแล้วเนี่ย สามารถมองเห็นรายละเอียดของตัวน้องได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียว มาดูกันที่การถ่ายบุคคลกันบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็สามารถถ่ายได้สองแบบเหมือนเดิมเพื่อนๆนั่นก็คือการถ่ายแบบปกติแล้วก็การถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอเรามาดูกันที่การถ่ายแบบปกติกันก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับรุ่นนี้ให้สีสันที่ถือว่าค่อนข้างสว่างนะถึงแม้ว่าวันที่ผมไปทำรีวิวเนี่ยฝนจะตกหนักมากก็ตามไม่มีแดดเลยแต่พอเวลาที่ถ่ายออกมาแล้วเนี่ยให้โทนสีโทนแสงที่ค่อนข้างสว่างนะครับและที่สำคัญเลยนะครับเราใช้กล้องหลังเนี่ยถ้าเวลาเป็นการถ่ายบุคคลนะเราสามารถปรับรูปแบบของใบหน้าได้ด้วยนะครับตัวนี้ถือว่าดีมากๆซึ่งโทนสีโทนแสงที่ได้มานะครับบอกกันเลยว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอน ส่วนการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนะครับโทนสีโทนแสงเนี่ยจะประมาณเดียวกันกับการถ่ายแบบปกติเลยนะจุดเด่นของตัวนี้นะครับก็ยังคงเหมือนเดิมคือสามารถปรับแต่งค่าบนใบหน้าได้ไม่ว่าจะเป็นค่าผิวเนียนปรับดวงตาอะไรแบบนี้เนาะเขาสามารถปรับได้ด้วยเพื่อนๆแล้วเวลาที่เราซูมรายละเอียดนะครับฉากหลังกับตัวแบบเนี่ยถือว่าตัดกันได้แบบเนียนมากๆมาดูกันที่การถ่ายอาหารกันหน่อยเพื่อนๆนะรุ่นนี้เขามี เอ ไอ นะครับที่สามารถแยกแยะวิเคราะห์ซีนต่างๆได้ถ้าเป็นการถ่ายอาหารแล้วเนี่ยโทนสีของภาพนะครับเขาจะปรับให้มีความสว่างและสีสด contrast ค่อนข้างจัดนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นการถ่ายอาหารเนี่ยมันจะมาแนวประมาณนี้อยู่แล้วเพื่อนๆสีสดนะครับซึ่งรายละเอียดที่ได้ออกมาเนี่ยผมถือว่าค่อนข้างชัดเจนมากนะ มาดูกันที่การถ่ายดอกไม้กันบ้างนะครับตัวนี้ เอ ไอ ระบุเลยว่าเป็นการถ่ายดอกไม้นะครับสีสันความคมชัดเนี่ยค่อนข้างดีมากนะฮะถ้าเวลาเป็นการถ่ายดอกไม้ระยะใกล้เนี่ยฉากด้านหลังเขาจะเบลอให้โดยอัตโนมัติเลยนะโอ้โหต้องบอกว่าสีสันความสว่างความสดใสเนี่ยต้องบอกว่าดีมากเพื่อนๆ ส่วนการถ่ายวิวทิวทัศน์ทั่วๆไปนะครับหรือถ่ายบรรยากาศภายในร้านกาแฟคาเฟ่อะไรแบบนี้บอกก็เลยว่าสีสันความสว่างเนี่ยไม่มีผิดหวังนะครับ contrast ค่อนข้างจัดสีสว่างสีสดเช่นเดียวกัน มาดูกันที่การถ่ายรูปด้วยเลนส์ macro กันบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้ระยะทำการของเขาหรือว่าระยะโฟกัสของเขาเนี่ยจะอยู่ที่สี่เซนติเมตรนะครับต้องบอกว่าในเรื่องของความคมชัดเนี่ยถึงแม้ว่าความละเอียดจะแค่สองล้านพิกเซลก็ตามนะครับแต่ถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการถ่ายระยะใกล้ได้เป็นอย่างดีมาดูกันในส่วนของการถ่ายรูปกลางคืนกันบ้างนะครับรุ่นนี้สามารถถ่ายรูปด้วยโหมดกลางคืนได้นะฟังก์ชันเด่นของเขานั่นก็คือฟังก์ชันสไตล์นะครับก็คล้ายๆประมาณฟิลเตอร์นะครับประมาณฟิลเตอร์เลยเราสามารถเลือกโทนสีโทนแสงได้สำหรับรุ่นนี้ก็จะมีดำและทองนะครับแล้วก็จะเป็นน้ำแข็งสีฟ้า แล้วก็จะมีส้มเขียวแล้วก็จะมี cyberpunk นะครับก็จะมีมาให้ใช้งานเนี่ยทั้งหมดสี่ฟิลเตอร์นะครับอันนี้จากการที่ผมได้ไปลอง test มาแล้วเนี่ยในส่วนของการถ่ายรูปกลางคืนนะครับผมถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับอาจจะไม่ได้ดีมากแต่มันก็ไม่ได้แย่จนเกินไปซึ่งมันก็จะได้ประมาณนี้เพื่อนๆ มาดูกันที่การถ่ายวิดีโอกันบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้ความละเอียดสูงสุดเนี่ยจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate เพื่อนๆจริงๆแล้วในเรทราคาเกือบ แปดพัน บาทเนี่ยคือ โฟร์ เค ต้องมาแล้วนะหรืออย่างน้อยๆจะต้องเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate แล้วแหละคือมันจะต้องมีมาให้ด้วยแต่ไม่เป็นไรนะครับเขาให้มา หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate แต่ว่าเขาใส่ระบบกันสั่นแบบ อี ไอ เอส มาให้เราใช้งานด้วยนะครับซึ่งจากการที่ผมได้ไปลอง test มาเนี่ยคือต้องยอมรับเลยว่าแปลกใจนะครับแล้วค่อนข้างที่แบบว่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยคืองานวิดีโอค่อนข้างที่จะนิ่งมากนะครับแล้วเวลาที่เดินเนี่ยอาการสั่นนี่คือแทบไม่มีเลยเพื่อนๆแล้วถ้าเป็นการถ่ายพวกสัตว์นะครับผมค่อนข้างประทับใจเลยนะตัวนี้ไปถ่ายหงส์มาให้รายละเอียดสีสันค่อนข้างที่จะเหมือนจริงและชัดมากๆการถ่ายวิดีโอด้วยระยะ สอง เอ็กซ์ ก็ให้รายละเอียดที่ถือว่าชัดเจนนะครับวิดีโอนี่คือไม่แตกนะถึงแม้ว่าจะเป็นการ crop มาที่ สอง เอ็กซ์ ก็ตามเอาเป็นว่าไปชมวิดีโอที่ผมไป test มาให้ดูหน่อยก็แล้วกันเพื่อนๆ
มา test กันในส่วนของงานวิดีโอกันบ้างนะครับ ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะ ตัวนี้จะมีระบบกันสั่นแบบ อี ไอ เอส มาให้เราใช้งานด้วยนะครับ เท่าที่ดูในเฟรมตอนนี้ก็ค่อนข้างนิ่งนะ
มาดูกันในส่วนของงานวิดีโอกล้องหน้ากันบ้างนะครับ ความละเอียดสูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ ในเรื่องของสีสันความคมชัดผมถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะ แล้วเวลาที่เดินเนี่ยอาจจะมีอาการสั่นบ้างนะครับ โยกเยกโยกเยกสักนิดหนึ่งเพราะว่าวิดีโอกล้องหน้าเขาไม่ได้ใส่กันสั่นแบบ อี ไอ เอส มาให้เราใช้งานนะครับ จะใช้ได้เฉพาะกล้องหลังเนาะซึ่งในส่วนของวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยถ้าจะหวังผลจริงๆ อาจจะต้องมีไม้กันสั่นมาช่วยสักหนึ่งอันนะครับ เพราะถ้าเรา ถือถ่ายแบบเนี้ยนะฮะ โอ้โห มันมีอาการสั่นโยกเยกโยกเยกอีกเหมือนกันเพื่อนๆ มาดูกันในส่วนของการเล่นเกมกันบ้างนะครับ ซึ่งในส่วนของเกมเนี่ยผมไป test มาจะเป็นเกม Free Fire นะครับสำหรับ vivo วาย สามสาม เอส ตัวนี้เขายังมีฟังก์ชัน Ultra Game Mode นะครับ และเทคโนโลยี Multi Turbo สามจุดศูนย์ ที่จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการปรับแต่งการตั้งค่าระหว่างการเล่นเกมนั่นเองเพื่อนๆ ซึ่งเราสามารถที่จะบล็อกข้อความนะครับ บล็อกสายโทรเข้าอะไรแบบนี้นะ และยังสามารถเลือกเป็นแบบโหมด e-sport นะครับ สามารถรีดพลังงานของ ซี พี ยู และการทำงานเนี่ยให้ออกมาแบบดีที่สุดด้วย มา test กันในส่วนของงานลำโพงกันบ้างนะครับ รุ่นนี้มีลำโพงตัวเดียวนะ จะอยู่ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวมา test กันหน่อย ต้องขออนุญาตช่อง Apple K Channel ด้วยนะครับ อันนี้คือเปิดสุดแล้วนะ เบสจะเป็นแบบกลางๆนะครับ ไม่ได้หนัก เดี๋ยวมาฟังเสียงคนร้องกัน
ถ้าเกิดว่าน้องนั้นมีใจก็ยกทางซ้ายหนึ่งทีถ้าอยากจะได้ความรักดีก็ยกขวาอีกทีละกัน
โอ้โห เสียงกลางดีมาก
You dancing on the floor เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์ไม่กันเลยอยากสานสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือเปล่า
เสียงคนร้องเสียงแซก เสียงแหลมอะไรแบบนี้นะฮะคือ perfect เลย เสียดายเบสบางไปนิดนึง
ที่เขาบอกว่าพี่เป็นเสือทำไมต้องเชื่อแค่ข่าวลือแต่ว่าถูกใจน้องจริง อันนี้นะเรียวที่นี่ตามมาตื้อยอมรับก็ได้แต่ก่อนเจ้าชู้พอได้จะหนูมันต้องการแค่อยู่จะรักไม่รักช่วยบอกให้รู้อยู่อีกทีสิหนูถ้ามีใจให้กัน
และนี่ก็คือรีวิวนะครับ เจ้าตัว vivo วาย สามสาม เอส นะครับ กับราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งถ้าหากว่าใครสนใจสินค้าเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปหาซื้อแถวบ้านได้นะ เพราะว่ารุ่นนี้มีวางจำหน่ายตามร้านค้าทั่วไปนะครับ ช็อปต่างๆ โอเปอเรเตอร์ต่างๆ หรือว่าจะเป็นร้านตู้แถวบ้านก็มีจำหน่ายเช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่ไม่กด Subscribe เนี่ยพี่เอกฝากกดติดตามด้วยละกันนะครับ เวลาที่มีคลิปข้อมูลข่าวสารใหม่ๆดีๆแบบนี้มาเนี่ย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ